วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับ วันนี้วันเสาร์นะครับก็ฟุตบอลเยอะนะครับผมก็คัดมาทีละตัวทีละตัวทีละตัว ได้9คู่นะครับเดี๋ยวมาว่ากันทีละคู่นะครับ เดี๋ยว2ทุ่มครับมีไลฟ์สามารถเจอกันได้นะครับที่นี่เลยนะฮะที่วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับมาแชร์ทัศนะแลกเปลี่ยนกันที่สำคัญคือ1ชั่วโมงตรงเนี้ย2ทุ่มถึง3ทุ่มเนี่ย ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเอาละครับวันนี้9คู่ตัวแรกแมนยูเชลซีบิ๊กแมตช์ครับจัดกิจกรรมแจกเสื้อครับคู่นี้ เป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมเรามีเยอะเราจัดให้ไม่ต้องห่วงครับทายให้ถูกครับว่าใครชนะครับแคปหน้าจอส่งให้กับทีมงาน แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับเสื้อ ทรรศนะคู่นี้เรทมาเสมอกันน่าเชียร์เชลซีมองว่าเชลซีไม่แพ้นะครับคือเรทเนี่ยมันไม่วิ่งไปเชลซีสักเท่าไหร่แต่ว่าตามรายงานเชลซีของเอนโซมาเรสกาอินดี้อีกแล้วจะเปลี่ยนทัพจะเปลี่ยนทีมครึ่งทีมเอาพวกตัวสำรองลงนะฮะแล้วเล่นกันไม่ดีเลยนะครับจากเกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ดเห็นได้ชัดเลยชุดที่จะได้ลงวันนี้เป็นชุดที่ไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด แต่บนมานั่งสำรองครับนั่นคือตัวพลิกเกมดูแล้วหากโดนนำก่อนตีเสมอได้หากนำก่อน หากโดนตีเสมอก็ไม่เจ๊งอยู่ดีนะครับมีโอกาสที่จะชนะได้ด้วยนะครับกับเรทแค่นี้ครับอยู่เชลซีได้เปรียบ ลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันครับช่วงเย็นบ้านเรา 18:30 น.ลิเวอร์พูลเหนือกว่า 1.25 2 ประตูทำได้ไหม จัดให้ในกลุ่มครับตัวเน้นประจำวันนี้ครับสำหรับลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะฮะเอเวอร์ตันปีนี้มาแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันส่วนฮอฟเฟนไฮม์กับบาเยิร์นบาเยิร์นเหนือกว่า 1.5 น่าเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์ครับฮอฟเฟนไฮม์เป็นทีม underrate นะครับก็คือ1เลยเจ้ามือยังปรับเรทให้ สมน้ำสมเนื้อกับ ทีมนี้ไม่ได้นะครับเห็นได้จาก9เกมที่เปิดเรทมาฮอฟเฟนไฮม์กินถึง8เกมอันนี้ไม่ปกติแล้วนะครับต้องปรับเรทแพงกว่านี้นิดนึงให้ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยดูมีศักยภาพที่เหนือกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็มองว่าเกมนี้จะแพ้ลูกเดียวและได้เฮต่อให้เชียร์ฮอฟเฟนไฮม์ครับ ส่วนไบรตันเจอกับสเปอร์ฮะไบรตันเนี่ยเหนือกว่า 0.25 มองว่าไบรตันปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะนะครับสเปอร์มีเวลาเตรียมทีมน้อยกว่า ส่วนไบรตันเนี่ยเตรียมเต็มๆเตรียมอัดสเปอร์ในวันนี้เลยนะครับและที่สำคัญคือไบรตันเป็นทีมที่ มีศักยภาพที่ชนะทีมใหญ่ได้แมนซิตี้โดนมาแล้วผมเลยมองว่าไบรตัน ไม่แพ้ครับกัดฟันเชียร์ไบรตันครับจะชนะได้เบอร์ลี่กับฟอเรสต์ยิงกันเยอะครับคู่นี้ 2.5 ก็อยู่สกอร์สูงครับดูแล้วยิงมี3ประตูเพราะว่าบอลแลกกันครับคู่นี้ มันต่างฝ่ายต่างว่ามองกันว่าจะเอาชนะอีกทีมหนึ่งได้ครับดูแล้วเกมนี้กุนซือใส่กันยับ เรอัลมาดริดเจอเอสปันยอลเรอัลมาดริดเหนือกว่า2ชั้นใส่เอสปันยอลนะครับเรอัลมาดริดฤดูกาลนี้จากที่สังเกตดูนะครับสู้กับไม่ใช่สู้กับคู่แข่งสู้กับกรรมการด้วยหลายเกมแล้วนะครับ ทั้งการโดนริบประตู เสียใบแดงแบบ ไม่เสียไม่ควรจะเสียนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินออกมายอมรับว่าผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง สู้กับคู่แข่งสู้กับผู้ตัดสินที่สำคัญคือสู้กับแผนของชาบีอลอนโซอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยนำแล้วเลิกนะครับมาเล่นดิงชิงบอลก็เลยยิงไม่ขาดเป็นบอลพาเจ๊งแล้วเป็นส่วนใหญ่แต่เรทยังแพงอยู่เพราะชื่อชั้นมันขายได้แล้วก็ไม่เรทไม่ลงแน่ๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปเอสปันยอนครับบอลที่ช่วงหลังทำเงินได้ดีมาก เวโรนากับยูเว่ครับยูเว่เหนือกว่า1ชั้นเป็นตัว VIP จัดให้ในกลุ่มครับ เบียริวกับโอซาซูน่าเจ้าบ้านเหนือกว่า1ชั้นใส่เบียริวครับคือรอปลดล็อกครับเล่นในบ้านที่มันแย่เนี่ยคือเล่นนอกบ้านนะฮะเบียริว3เกมหลังสุดเล่นนอกบ้านไม่ชนะเลยวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอโอซาเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยพลาดด้วยนะครับเบียริวดูแล้วมีเม็ดนึงแน่ๆ แล้วก็ฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดให้เชียร์ไปที่ฟูลแลมครับคู่ดึกพรีเมียร์ลีกมองว่าเกมนี้ฟูลแลมจะขยโยกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดนอกบ้านยังไว้ใจไม่ได้ และนี่คือทั้งหมด9คู่ครับวันนี้อย่าลืมนะครับ 2 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ